สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมาสอนอัพปืนนะครับผมปืนเลเวลนั่นเองหรือปืนเลเวลเจ็ดใน AK UMP อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมมาสำหรับคนที่ถามพี่ว่ามันบั๊กนี่คือมันบั๊กยังไงเม้นมาบอกพี่หน่อยนะพี่ก็งงๆมันก็ไม่ได้บั๊กนะกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็ต้องรอดูก่อนนะว่ามันมามาในรูปแบบใด โอเคไหมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับวันนี้คนงบน้อยจะอัพปืนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งปักธงว่าโหดแล้วนะครับผมอย่าไปสนใจเราไม่ต้องสนใจครับผมเรามาอัพปืนกันดีกว่าสำหรับคนที่มีปืนและวันนี้นะครับแจกบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผมแต่กติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคมา สำหรับคนที่กดลดราคานะครับผมดูนะครับผมก็จริงๆมันก็อย่างนี้ใช่ไหมมันก็แบบลดห้าสิบห้าคือถือว่าน้อยนะสำหรับพี่นะให้เราสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผมหรือ ยังไงก็ได้นะครับผมให้มี ไอ ดี ใหม่ขึ้นมาแบบนี้เลยพอเพียง ก็คือชื่ออะไรมันก็ตั้งมานะครับผมก็คือ ไอ ดี ไก่ๆเลยสร้างมาหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมอ่าในกรณีนี้นะครับผมอ่าคือเราไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับผมแล้วก็กดลดราคาตุ้มเดียวนะครับผมมันก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้ามั่งเกือบแปดสิบมั่งอะไรมั่งนะครับผมแบบนี้เลยอ่าแล้วทำยังไงอะพี่ก็คือมันลดราคาสูงเหลือสี่วันนะครับผมอ่ะก็คือมันลดราคานะครับเหลือกล่องละสิบเพชรก็เลือกเลยนะครับผมว่าเอาหินอัพปืนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมซื้อเลยนะครับเติมเพชรเข้าไปในนี้นะครับเติมเข้าไปใน ไอ ดี นี่แหละเติมเข้าไปเลยเติมเข้าไปเสร็จนะครับผมก็เลือกส่งมาในกรณีนี้นะอันนี้คือพี่ส่งไปแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยอ่ะสมมุติเรามีเพชรนะครับผมก็เลือกส่งแล้วก็เอา ยู ไอ ดี ของ ไอ ดี หลักเราวางปุ๊บ แล้วก็ส่งเลยนะครับผมก็คือเติมเพชรเข้าไปใน ไอ ดี ไก่แล้วก็ให้ไก่ไปซื้อให้เรานะครับผมแล้วก็ส่งกลับมาที่ ไอ ดี หลักเรานะครับผมก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมพี่สมัครไปกี่ละอ่ะพี่สมัครไปสอง ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี ของหลานๆน้องๆอีกนะครับผมก็ได้มาทั้งหมดประมาณหกสิบอ่าหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบประมาณเกือบแปดสิบ เก้าสิบกล่องนะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละก็ดูซิว่าจะอัพยังไงแล้วพี่ต้องขอโทษด้วยสำหรับน้องที่บอกให้อัพสกานะครับผมหรืออัพ AK คือคนอย่างพี่นะครับไม่ได้โถมนะครับพี่จะอัพทีเดียวพร้อมๆกันไล่ไปนะครับผมซึ่งปืนตัวนี้นะครับผม มันบวก ability level ห้าใช่ไหมมันก็ต้องไปพร้อมๆกันนะครับผมมามาที่ดีหลักของเรานะครับผมเมื่อกี้ลดเจ็ดสิบเก้าเราก็ส่งไปเข้าคลังเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ห้าสิบห้าถือว่าน้อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมและคลิปนี้นะครับแจกบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผมอ่าแจกของรางวัลสำหรับน้องๆนะครับผมกติกาคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ขอซื้อก่อนดีกว่านะครับผมยี่สิบสองเพชรถือว่าคุ้มนะครึ่งราคานะครับผมกดไปเลยกดแม็กแล้วก็กดซื้อไปเลยแบบนี้เลยนะครับผมนี่สำหรับคนที่เติมนะถือว่าคุ้มนะแต่เกิดไม่สำหรับเราถ้าเกิดมันลดน้อยก็ไปสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วก็ส่งเข้ามาใน ไอ ดี หลักเรานะครับผมแต่พี่มีทั้งหมดห้าปืนปะกี่ปืนมีทุกปืนเลยมันก็เลยเยอะหน่อยนะก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแบบพี่สำหรับคนที่มี AK ก็เอาแค่ AK ใครที่มี UMP ก็เอา UMP นะครับผมประมาณนี้เนาะคร่าวๆเนาะ อ่าซื้อให้หมดเลยพี่ต้องซื้อให้หมดทุกรอบนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะคืออัพไปพร้อมๆกันเนาะครับผมโอเค ถึงไหนแล้วเนี่ยถึงสกาเมกาโลดอนนะครับผมแล้วก็ xm8 Destiny Guardian นะครับผมแล้วก็ p40 คอบร้า นั่นเองนะครับผมจัดไปเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายๆคลิปน่าจะเดือดคลิปนี้เดือดนะครับผมอัพปืนกันอย่างเดือดเลยนะครับผมเออเออดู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 มามาดูกันนะครับผมมาต่อนะครับผมซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคไม่เหลือแล้วนะครับผมมันจะลดได้แค่สิบอ่ะสิบกล่องนะครับผมที่เหลือมันต้องซื้อราคาเต็มเพื่อจะเอา point ของเพชรไปใส่ในท่าปักธงช่างมันเราไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะครับผม เออดูดิพี่ยังไม่ติดอันดับเลยโอเคมาสำหรับกติกานะครับแจกบัตรสร้างห้องนะครับก็คือจะแจกทุกคลิปสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมมันสามารถส่งได้เนาะ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะครับผมแจกทั้งหมดสองรางวัลดีกว่าสองหรือสามเอาสองเลยกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครคอมเมนต์นะครับผมแตกอ่ายังไงดีคอมเมนต์แรกเลยแล้วกันคอมเมนต์เลขคอมเมนต์ที่หนึ่งกับคอมเมนต์ที่สิบนะครับผมประมาณนี้เลยไล่เอานะครับใส่ ยู ไอ ดี มาเลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแชร์ลงกลุ่มให้พี่หนึ่งกลุ่มด้วยนะครับกลุ่ม Free Fire เนาะประมาณนี้เลยนะครับผมกติกาง่ายๆเมนที่หนึ่งกับเมนที่สิบนะครับไล่เอานะครับผมใครเร็วใครได้นะครับผมเมน ยู ไอ ดี ไว้เลยเดี๋ยวพี่นับแล้วก็การตัดสินใจของช่องพี่โอเคนะประมาณนี้นะบัตรซ่องห้องสองรางวัลนะครับผมมามาดูกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากของกากๆไว้ก่อนเลยนะครับผมส่งมาเป็นตัวอย่างเนาะโอเคมามาลุยกันนะครับผมแคปเก็บไว้ดูเล่นสักแป๊บหนึ่งเอาซองกระป๋อมก่อนดีไหมเอา Destiny Guardian ก่อนเลยเลยกันนะครับผมประมาณสักอ่าสิบกล่องปุ้มคุ้มยังไงก็คุ้มไม่มีคำว่าไม่คุ้มนะครับจังหวะนี้นะครับผมอ่ามาดูมาลุ้นพร้อมๆกันว่าจะอัพได้กี่ปืนนะครับผมโอ้โหดูดิเจ็ดเจ็ดแต่เกิดแบบเสมอตัวนี่คือสามแต่คือมันลดราคามันคือคุ้มอยู่แล้วนะครับผมมาต่อไปกล่องครอบบ้านะครับผมโอ้โหดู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 สิบโหคุ้มแล้วเห็นไหมหกห้านะโหยังไงก็คุ้มนะครับผมต่อไปเราไปที่ซองกระป๋อมนะครับผมพี่เรียกซองกระป๋อมนะครับผมอ่ะสิบกล่องไปเบาๆห้าห้าแปดแปดโอ้โหอันนี้คุ้มไม่คุ้มอยู่อันนึงแต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โหสิบสิบอันนี้คุ้มเลยคุ้มสูงสุดเลยบอกเลยนะซองซองกระป๋อมนะครับผมซองยาวนั่นเองโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าเดือดครับผมมาต่อไป ump buya นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหลายปืนซะด้วยดิ <laughs> โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคมาเดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลยนะครับผมมาปึ๊บหนึ่งสอง สิบเจ็ดกล่องต้มโอ้ยทำไมได้น้อยจังเลย ห้าห้าเจ็ดโอเคก็พอเสมอตัวสามสามโอสามไม่ค่อยอยากได้สามเลย อ่ะหมดไปเลยสิบสี่กล่องนะครับผมดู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 โหละลายเพชรอย่างบ้าคลั่งนะครับผมมาต่อไปไฮไลท์ของเรานะครับน้องๆสองคนนั้นเม้นมานะครับผมบอกให้เอาสองปืนนี้ซึ่งพี่ไม่สามารถที่จริงถ้าเกิดอัพปืนเดียวมันได้อยู่แล้วครับแต่คือพี่ชอบไปพร้อมๆกันไงนึกออกปะเออเข้าใจว่าเออเนี่ยก็แบบลุ้นไม่ต้องลุ้นนะครับผมมันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะครับไม่มีคำว่าเกลือนะเปิดกล่องพวกนี้นะ เออเออดูดิโอ้ดูดิดูยีสกาเมกาโลดอนนะครับผมต่อไป AK Blue Frame Dago นะครับผมโอ้โหสี่สิบกล่องไปเลยนี่เก้า เก้าโอ้โหสาม เจ็ดหืม ขอเยอะๆหน่อย Blue Flame เนี่ยมันขาดแคลนนัก <laughs> โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้บัตรสร้างห้องนะก็อย่าลืมนะครับเม้นที่หนึ่งกับเม้นที่สิบนะครับผมนับดูเอาใส่ ยู ไอ ดี มาเลยนะครับผมอย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับลงกลุ่มให้ด้วยบอกเพื่อนด้วยนะเออมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม อ้าวได้กี่ปืนได้สามปืนเองเหรอไม่เป็นไรนะครับอัพแบนพร้อมกันมาเริ่มที่ ซองกระป๋อมนะครับผมตุ้มเรียบร้อยนะครับผมอัพฟรีๆเลยก็คือไม่ฟรีหรอกมันก็คือประหยัดงบไม่ต้องไปเสียห้าพันเพชรอะไรเงี้ยไม่ต้อง พันกว่าเพชรก็ได้หลายเลเวลแล้ว โอเคต่อไป Destiny Guardian นะครับเวลห้านะครับซึ่งจะปลดล็อกเอฟเฟกต์ด้วย <clears throat> เอฟเฟกต์สังหารก็ไม่เป็นไรพวกนี้ก็คือยังไม่ปลดล็อก ability ปลดล็อก ability เวลหกนะครับผมซึ่งพี่ก็อัพไปพร้อมๆกันพี่เป็นคนอย่างนี้แหละคือจะไม่ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือทำไปหลายๆพร้อมๆกันแต่ชัวร์ดีกว่านะครับผมมาต่อไปนี่เลยนะครับผมโหสี่ร้อยแปดขาดอีกหกร้อยโหเยอะๆมาแล้วนะพระเอกของเรานะครับปลดล็อกรูปบบใหม่ระบบใหม่นะครับโมเดลใหม่ AK Blue Flame Dago ได้มาเก้าเพชรนะกระบอกเนี้ยขอบอกเลยนะครับผมโอ้ตื่นเต้นมากตอนนั้นเฮ้ยทำไมกูสุ่มได้เก้าเพชรมาอะไรประมาณเนี้ย อันนี้จริงอะมาเสียกับไอ้พันนี้อย่างเยอะเลย <laughs> ไป เดี๋ยวใกล้ๆจะถึงความเป็นจริงนะนะครับผมเขาหลอกท่าละหมื่นห้าใช่ไหมแล้วเกิดมีห้ากระบอกนี้ได้กี่บาท <laughs> เออก็พูดไปแถมหมวก F ด้วยนะถ้าเกิดใครจะเอา ไอ ดี พี่นะเออโอ้โหขาดอีกสี่ร้อยโทเค็นสกามิกาลาดอนนะครับถึงจะอัญเชิญปืนได้นะครับผมเอ้ยไม่เป็นไร ก็เก็บไว้ค่อยๆเล่นไปนะครับชิวๆนะสำหรับพี่นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมก็คือปลดล็อก ability เวลหกก็คือโอเคแล้วนะครับผมก็ไปเรื่อยๆค่อยๆไปนะครับมาโถมทีเดียวมันจะไม่สนุกนะครับผมเออปืนที่เหลือก็ได้เยอะอยู่นะนี่อย่างอันนี้นี่ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกประมาณสามไอ้สองร้อยสามสิบก็ได้แล้วปลดล็อก ability นะครับโจมตีจากด้านหลัง เอาละ ประเด็นคืออันนี้นะครับผมก็คือมันยังเวลสี่อยู่นะครับ พี่เป็นคนที่ต้องแบบ อืม ต้องมีเอฟเฟกต์สังหารใช่ไหม เราไปที่กล่องกันดีกว่านะครับผม กดซื้อมาเลย นี่ลดราคาไปไหนๆก็โดนมาหลายเพชรแล้ววันนี้เอาซะหน่อยที่ขี้เกียจเติมใหม่และขี้เกียจสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วนะครับ ย้ำนะครับสำหรับคนที่อยากเติมงบประหยัดนะครับ ไปสมัคร ไอ ดี ใหม่มันจะลดราคาเยอะนะ ก็ไปซื้อตรงนั้นดีกว่านะครับ เออ แต่อันนี้มีมีเพชรไง มันมีตั๋วลดราคาก็ซื้อๆไปอย่างนั้นแหละ พี่ก็อัพอัพไปไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค อย่าไปซีเรียสนะ โอเค ว่ากันว่า หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย ห้าสิบ เพชรนะครับ กดมาเปิดเลยยาวๆสิบมาสิบแล้วหัวสิบเปิดหัวสิบเก้าโอ้โห คุ้ม คุ้ม คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ตัวเฉลี่ยมันก็คุ้มเนี่ยเนี่ย เออ โอเคไหม ก็มา มาดูกันนะครับผมนี่ ชิวจัด อุ้ม เรียบร้อยนะครับ โอ้โห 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 แงมีเอฟเฟกต์สังหารแล้ว เอฟเฟกต์ Booyah นะครับผม ต่อไปก็เวลหก ก็คืออัพไปค่อยๆไปนะครับ มันก็ได้เองแหละ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับผม แต่ไปพร้อมๆกัน ย้ำนะครับสำหรับคนที่มีปืนพวกปืนอัพเวลนะครับผมก็คืออัพให้ถึงเวลเจ็ดไอ้เวลสี่นะครับผมก็คือคือควรจะแบบเออเบาๆแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ปลดล็อก damage อะไรงี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและกติกานะครับ แจกบัตรสร้างห้องสองรางวัลนะครับ เม้นที่หนึ่งนะครับ ใส่ ยู ไอ ดี มาเลยนะครับ ต้องเร็วนะครับผมแล้วก็เม้นที่สิบนับดูเอานะครับ ใครเร็วใครได้นะงานนี้นะครับผม โอเค อย่าลืมแชร์ลงช่อง เอ้ย แชร์ลงกลุ่มให้พี่ด้วย แชร์ให้เพื่อนเพื่อนด้วยมาเล่นกันเยอะนะครับผมแจกทั้งหมดจนที่สุดกิจกรรมเลย เจอกันคลิปต่อไปครับผม